เมื่อระวังศีลภายในได้ปับ๊บนี่ศีลภายนอกก็ระวังได้เหมือนกันแต่ไม่บริสุทธิ์หรอกศีลภายนอกเพราะศีลภายในจะเน้นเรื่องของเจตนาบางทีศีลภายนอกผิดก็จริงอยู่นะบางเรื่องนะที่จริงแล้วนะกรรมมาบทห้านี่าคัญที่สุดกรรมบทห้านักบวชก็บวกปรชิกสีเข้าไปเพิ่มเข้าไปอีกเพื่อละมัดนระวังไม่ให้มันขาดจากความเป็นพระนี่เห็นไหมบวกสังฆาที่เสียเข้าไปอีกส3บสามข้อ แต่พื้นฐานจริงๆของความเป็นคนนะสินห้าให้มันได้สินห้าได้นี่สุดยอดของการเป็นมนุษย์แหละแต่สําหรับนักบวชเราคือการประพฤติพรหมจรรย์ต้องเพิ่มปรัชิกสีเข้าไปสําหรับนักบวชเห็นไหมเพิ่มสังฆาธิเศษเข้าไประมัดระวังสิบเจ็ดข้อนี้ให้มันได้ส่วนเรื่องอืน่นไม่ได้ลบหลู่พระวินัยน,นะว่าไม่ให้ระวังระวังให้ถึงที่สุดแต่ดูที่เจตนา ดูที่เจตนาบางครั้งมันก็ผิดถ้าจะพูดถึงสินภายนอกมันรักษาไม่ได้ทุกข้อหรอกขออย่างเดียวอย่าไปต้องบริชิกสี่สังคาทิเศษสิสามแล้วก็ศินห้าเป็นบารฐานไว้เนี่ยสำคัญมากเท่านี้เราก็รับผิดชอบน้อยลงแล้วใจมันจะเบาไม่ต้องไปกังวลว่าอู้ต้องไปไล่ชื่อศินนั้นไม่ได้227ข้อสองข้อคุณจะไม่ให้มันผิดเลยเนีย่เป็นไปไม่ได้หรอกยากมาก แค่เดินไปเหยียบมดตายมันก็ผิดแล้วถ้าจะพูดถึงเรื่องศินภายนอกนะเรื่องศินภายนอกนะแค่ไปจับเงินอย่างนี้มันก็ผิดแล้วถ้ามองมองเรื่องสินภายนอกอะไรอีกละ่ะแค่เราไปกินน้ําผลไม้นี่ไปกินน้ําแตงโมปั่นนี่มันก็ผิดแล้วเห็นไหมละ่ะบางคนเนี่ยเอาแต่เรื่องเอาแต่สินนอกนี่ยมาตาหนิกันทั้งนั้นเลยทุกวันนี้เราดูนะ ตัวเองรักษาข้อนี้ได้ก็เอาข้อที่ตัวเองรักษาได้แล้วมาตำหนิคนอื่นทำไมไม่พูดให้มันหมดลนะ่ะถ้าพูดต้องพูดให้หมดนะ2 2 7นี่ต้องพูดให้หมดนะ ah. นดดนะถ้าคิดว่าตัวเองรักษาได้แล้วตำหนิคนอื่นได้มันต้องรักษาให้ได้ทุกข้อด้วยจำแนงมาทีละข้อทีละข้อเลยว่ารักษาได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่เปอดโทรศัพท์ขึ้นมาก็พักจับเงินจับทองพระอย่างงู้นอย่างนี้น มันรักษาได้เป็นบางข้อเท่านั้นแหละสินภายนอกนั่นนะเอาอย่าไปกินนะ้ำน้ำเต็งโม,มปั่นเนื้อตกปาก็นะถ้าไม่กองผ้าขาวเจ็ดชั้นเนี่นะเป็นมหาผลไหมลนะ่ะถ้าจะพูดถึงนะในตู้เย็นอย่าให้มีนะพัดเจอรนะ์ไละน่ะพวกน้ำโคกน้ำเป๊ปซี่มันผ่านความร้อนมาทั้งนั้นนะ่ะมันมันมันไม่ได้ขันสดแล้วมากองผ้าขาวเจ็ดชั้นนะ ถ้าตำหนีคนอื่นต้องรักษาให้มันได้ทุกข้อนะถึงจะกล้าตำหนีคนอื่นนะั่นะแต่เราเนี่ยยอมรับสารภาพเลยเรารักษาไม่ได้ทุกข้อสินภายนอกเรารักษาใจเราแค่ดวงเดียวพยายามไม่ไม่ให้มันส่งออกไปตำหนีคนอื่นว่ามันผิดข้อนั่นข้อนี้แต่ถ้าเขามาถามเราก็พูดได้อยู่เรื่องของปัญญาขั้นสัญญามันมันสามารถอธิบายได้อยู่แต่เราบอกก่อนออกตัวไว้ก่อนว่า 227เรารักษาไม่ได้ทุกข้อเออน้ำส้มคั้นเนี่ยมันต้องคั้นสดสด,สดนะถ้ามไปดูดน้ำส้มที่อยู่ในกล่องนะถ้าจะเอาจริงๆเนี่ยผิดนะเพราะมันผ่านความร้อนมันไม่ได้กรองผ้าขาวเจ็บชั้นนะผิดนะนี่อะไรอีกล่ะเราไม่อยากที่จะไปต่อ ตากต่อคํากับคนที่มีแต่สินนอกเพราะยังไงมันก็เข้าไม่ถึงสินภายในหรอกถ้าหากเอาแต่สินนอกมาตําหนิกันอยู่ตลอดนี่ขอขอการครับครูบาแต่ว่าด้วยเรื่องพวกนี้มันด้วยพัฒนาการของอาหารต่างๆเนี่ยเขาก็ทําความสะอาดมาดีแล้วนะครับครูบาทำไมเราจะต้องไปกรองด้วยาาถ้าจะพูดถึงเรื่องพระวิในพูดได้ก็ต้องทําได้ด้วยนะ เราถึงออกตัวอยู่ตลอดว่าเรารักษาไม่ได้ทุกข้อเราก็สบายแล้วแต่ไม่ใช่ว่าไปปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยป,อยปาดแล้วเลยนะไม่ใช่ว่าปัดความรับผ u, ิดชอบว่าตัวเองรักษาไม่ได้ทุกข้อแล้วไปละเมิดทุกข้อมันก็ไม่ใช่นะความหมายขอโอกาสครับงั้นก็คือถ้าตําหนีคน PowerPoint อื่อนอยู่ก็ยังผิดศีลภายในอยู่สิครับ,รบเอาใจมันเป็นทุกข์ไงถ้าตําหนี่เราเจตนาดีไม่เป็นไรถ้าตําหนีเพื่อขอไม่เป็นไรแต่ตําหนีเพื่อทาลายคนอื่น ถามว่าอย่างนู้นอย่างนี้มันสามารถพูดได้หมดเลยแหละแต่การกระทํามันจะทําได้จริงหรือเปล่าต่อนหน้าอย่างหนึ่งรับหลังอย่างหนึ่งมันก็ไม่ใช่นะอย่างนี้นะดูที่เจตนานะถ้าตําหนิเพื่อก่อมันก็เกิดประโยชน์แต่ถ้าตําหนิเพื่อทําลายบุคคลอื่นให้ญาติโยมก็เสื่อมศรัทธายอย่างนี้มันไม่ไหวนะเออถ้าตําหนิไม่ใช่ว่าตําหนิเฉพาะข้อที่ตัวเองรักษาได้ อยู่ไม่กี่ข้อเท่านั้นเองมันต้องรักษาได้ทุกข้อนะมันถึงกล้าตำหนิคนอื่นปาจิตตีมีกี่ข้อล่ะทำไมเอาแต่ข้อเดียวเนี่ยมาพูดนะนิสสกีมันมีกี่ข้อล่ะเอาปรลาชิกมันมีสี่ข้อสังฆาทิเศษสิบสามันมีอยู่สิบสามข้ออันนี้ยศมันมีอยู่สองข้อทำไมไม่พูดถึงสินข้ออื่นบ้างล่ะนิสสกีปาจิตตีมีอยู่สาสิบข้อไล่ไปหมดเช รักษาได้ทุกข้อไหมไล่ไปสิปาจิตตีมีอยู่กี่ข้อมีเก้าสิบสองข้อคนที่วิพาดวิจารณ์คนอื่นมันรักษาได้หมดไหมเก้าบสองข้อนั่นน่ะประเทศนิยามีเท่าไหร่มีอยู่สี่ข้อมันรักษาได้ไหมละสี่ข้อเศรษฐกิจวัตเจ็ดสิบห้าข้อมันรักษาได้ไหมละเจ็ดสิบห้าข้อนะ่ะมันจะไม่พลาดสักข้อเลยหรือใครเราจะสมบูรณ์แบบขนาดนั้นนะ่ะ มันต้องเปิดช่องให้ตัวเองด้วยสิเปิดพื้นที่ให้ตัวเองแล้วก็เปิดพื้นที่ให้บุคคนอื่นด้วยไม่ใช่ว่าบวชเข้ามาแล้วมันจะเก่งหมดเลยนะบวชเข้ามาแล้วมันจะรู้เรื่องหมดเลยเนี่ยอาทิอาิกรณ์สมาะเจ็ดข้อก็อธิบายมาสิรักษาได้หรือเปล่าหรือเจ็ดข้อนะนะั่นน่ะอธิกรณ์สมา,านะิเจ็ดน่ะรวมแล้วก็เป็นสอง้ยยิบเจ็ดข้อตั้งแต่บวชมาไม่ ไม่ผิดสักข้อเลยมันเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้หรือเปล่าล่ะมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะนี่ตั้งแต่บวชก็มาวันแรกบางทีบอกว่าตัวเองไม่ผิดสักข้อเลยเนี่ยเราไม่เชื่อหรอกเพราะเราไม่เห็นแต่สําหรับเราเราเห็นพฤติกรรมของตัวเองอยู่ตลอดเราถึงออกตัวไว้เพื่อไม่ขังเพื่อไม่ให้มันขังตัวเองจนดิ้นไม่ได้ สุดโตรงเกินไปมันก็จะทําลายศรัทธาตัวเองในการบวชโดยไม่รู้ตัวนะ